มาแล้วครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner ครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา test GoPro 10 กันนะครับผม GoPro 10 นะครับผมนะก็ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะถอยมาแล้วนะครับผมตอนนี้ช่อง I am a Runner มี GoPro รุ่นใหม่แล้วจ้าก็อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมา test กันสั่นก่อนแล้วกันนะครับผมจะ test ทุกๆ resolution เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา test ที่นี่ครับผมสะพานแสนสำราญนะครับ ก็ test stabilization นะครับผม GoPro 10 ตอนนี้ความละเอียดที่ผมเลือกก็คือว่า 1080 60 นะครับผม 1080 10 Hypersmooth เป็นแบบ standard นะครับไป วิ่ง 1080 60 Hypersmooth แบบ High นะครับ โอเค อันนี้คือ 1080 60 Hypersmooth แบบ Boost นะครับ โดยที่ผมความกว้างของภาพที่ผมใช้ทั้งหมดเป็นแบบ wide นะครับ 1080 60 wide Hypersmooth Boost นะครับ ซึ่ง โหมดนี้จะ ภาพมันจะ ถูก crop ไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เขาว่ากันว่าอย่างนั้น ต่อไปคือ 1080/60 Hypersmooth เป็น High นะครับผมแต่ว่าการจัดตำแหน่งของภาพคือ Linear horizontal leveling นะครับ ต่อไปคือ 2.7K 60 นะครับผม Lens wide นะครับผม Hypersmooth เป็น Standard ครับ 2.7K 60 Lens wide นะครับผม Hypersmooth เป็น boost เป็นอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว เป็น High นะครับผม Hypersmooth เป็น High นะครับ 2.7K 60 Lens wide Hypersmooth เป็น boost นะครับผมอันนี้ก็จะ ภาพมันจะถูก crop ไปด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนโหมดมาเป็น 2.7K 60 เลนส์ linear บวก horizontal leveling นะครับผม Hypersmooth เป็น High นะครับ โอเคครับ เรามาเปลี่ยน เป็นสูงขึ้นแล้วนะ 4K 60 นะครับผม 4K 60 Lens wide Hypersmooth เป็น Standard ครับ ไปต่อกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนความละเอียดเป็น 4K 60 Lens wide แล้วก็ Hypersmooth เป็น High นะครับ โอเค อันนี้เป็น 4K 60 Lens wide แล้วก็ Hypersmooth เป็น boost ครับ ไป ต่อไปครับผมความละเอียดตรงนี้ก็เป็น 4K 60 เลน linear บวก horizontal leveling นะครับผม Hypersmooth เป็น High นะครับไป เดี๋ยวเราจะเพิ่มระดับขึ้นมาอีกเป็นจุดที่ ขนาดของ resolution มันสูงสุดของ GoPro 10 แล้วนะครับผมก็คือ 5.3K เฮ้ยผมตั้งไปเท่าไหร่วะ 5.3K 60 นะครับผม Lens wide แล้วก็ Hypersmooth เป็น Standard ครับ ต่อไปเป็นความละเอียด 5.3K 60 Lens wide Hypersmooth เป็น boost นะครับผม เพราะว่าช่วงความละเอียดนี้ Hypersmooth ที่เป็น High จะไม่มีนะครับผม มีแค่เป็น Standard กับ Boost นะครับ สุดท้ายแล้วแล้วกันนะ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว สุดท้ายก็คือ 5.3K 60 เลนเป็น linear บวก horizontal leveling นะครับผม แล้วก็ Hypersmooth เป็น boost เหนื่อย ก็ จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับ test GoPro 10 Stabilization นะครับผมก็คือ test กันสั่น Hypersmooth ของเจ้า GoPro 10 นี่แหละนะครับผม ใครสนใจ range ไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ คือมันเหนื่อยมาก <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะ test กันสั่นของตัวนี้ เกือบครบแล้วกันนะครับผมก็ลองไปดูแล้วกันลองดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เกือบครบอยู่พอสมควรเนาะก็ ลองแล้วกันก็ มาวิ่งด้วยกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับผมที่นี่สวยมากเลย นะครับผมในโครงการแสนสิรินะครับผม อ่อนนุชนะครับโอเคไปแล้วจ้ะ ไป